But their performance was
ที่ท่านได้ชมถึงหน้าประรำพิธีในขณะนี้นั้นเป็นขบวนฟ้อนฉลองศรัทธาถวายปราสาทผึ้ง
โอ้นอทานผู้ฟังเอ๋ย
โดยมหาวิทยาลัย สกลนคร
ได้ยินบ่นอเจ้าฟ้อนพระเดชพระโจ
ร่วมกับมหาวิทยาลัยราช ที่ร่วมกันเชิญชมสกลนคร
มันคนอยากย่อยกส่องเบิ่งเอางามเด้
ซึ่งยอรำนั้นเป็นกลอนรำ
งามเด้
เขาเรียกว่าภาษาอีสานภาษาย่อบอกว่ากระจกยอย้อเมืองสกลนคร
น้อง ลา สาวสกล หักษา แอนเบิ่งงามสง่าลง
มีกลอนรำจะกล่าวถึง
คุณยอดจอม
สามสิ่งสำคัญคู่เมืองสกลนคร
เมืองเจ้า
ซึ่งประกอบด้วยธรรมะ ธรรมชาติ วัฒนธรรม แล้วก็ต่อด้วย สรพัญญะ โบราณ ทำนองมะนาวล่องโขงซึ่งปัจจุบันจะหาฟังได้ยากนะครับ ซึ่งสรพัญญะโบราณทำนองมะนาวล่องโขงนี้จะกล่าวถึงการทรงเมืองสกลนคร แล้วก็ส่งท้ายด้วยการฟ้อน
So ladies and gentlemen, this is the third presentation performed by the students from That Narai Witthaya School. Instead of playing the recording, they perform live.
ชุดการแสดง ธาตุนารายณ์ลำเพลินเชิญชมเมืองสกลนคร โดยโรงเรียนธาตุนารายณ์วิทยา ผู้แสดง เป็นเด็กนักเรียนนะครับ มีอายุโดยเฉลี่ย สิบสามถึงสิบห้า ปี ปีนี้ออกแบบชุดแต่งกายชุด
Statue or the structure of Phra Wanon, or the king of monkeys, which is uh, believed to be the holy structure um, and well respected by the people of Wanon Niwat. And we can see that the, the way the performers dress, that's um, based on the traditional ways of um, dressing up in the old days.
ปราสาทปราสาทผึ้งโบราณก็จะเป็นองค์ปราสาทผึ้งเขาเรียกเราเรียกองค์ปราสาทผึ้งที่ท่านเห็นอยู่ในขณะนี้ว่าปราสาทผึ้งสร้างสรรค์นะครับ จะมีความยกกว่าปราสาทผึ้งประยุกต์ที่มีความวิจิตรงดงามและอลังการ ซึ่งปราสาทผึ้งสร้างสรรค์ ที่ท่านเห็นอยู่ในขณะนี้ จัดทำโดยมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานวิทยาเขตสกลนครและโรงเรียนมัธยมศึกษาเทศบาลสามยุติธรรมวิทยาซึ่งเป็นโรงเรียนในสังกัด เทศบาลนครสกลนครนะครับขอบคุณท่านผู้ควบคุม ชุดการแสดงท่านนายอำเภอวานรนิวาสนะครับท่านนายอำเภอ สันติวิเวกครับขอบคุณณโอกาสนี้ครับ การแสดงก็จะเป็นขบวนวิถีชีวิต นะครับขบวนวิถีชีวิตของ พี่น้องชาว โพนแพง อำเภอวานรนิวาสหลายท่านอาจจะคุ้นชินกับ โย้ยอากาศอำนวย
ค่ะ
แต่ เราก็เพิ่งรู้กันว่าหลายคนก็คงทราบเหมือนกันว่าโย้ย ที่วานรนิวาสก็มี
ค่ะ
นะครับชนเผ่าโย้ยก็จะมีการแสดง ศิลปะวัฒนธรรม รวมทั้งวิถีชีวิตของพี่น้องโย้ยบ้านโพนแพงนะครับอำเภอวานรนิวาสครับ
So not only the dance to be included in the procession, also musical performances uh, representing the way of the local people in uh, that particular district or area or city. And um, for example, what we are seeing right now, these represents how people in Wanoniwat, which uh, would be originally we call them Yoi, which is one of the ethnic groups that made up of Sakon Nakhon population.
ขบวนวิถีชีวิตของกลุ่มอำเภอก็จะประกอบด้วยอำเภอวานรนิวาสอำเภอวังควรอำเภอวาริชภูมิและอำเภอนิคมน้ำอูทั้งหมดสี่อำเภอนะครับขอบคุณท่านนายอำเภอ วานรนิวาสนะครับท่านสุสันติวิเวกท่านสมชายจันงามนายอำเภอวังควร ท่านจ่าอากาศเอกเติมสุขและแบ่งปันนายอำเภอวาริชภูมิและคุณจรัญกลางหาย นายอำเภอนิคมน้ำอูณโอกาสนี้ด้วยครับนี่คือการมีส่วนร่วมของอำเภอนอกๆในเขตเทศบาลนครสกลนครกับงานประเพณีแห่ปราสาทผึ้ง ซึ่งชุดการแสดงที่กำลังจะ เคลื่อนขบวนเข้ามาบริเวณประรำพิธีก็จะเป็นชุดการแสดงกลองเลงนะครับกลองเลงหรือกลองเสง เราเรียกว่ากลองเสงแต่พี่น้องชาวย้อยว่ากลองเลงนะครับของพี่น้องชาวอำเภอวานรนิวาส ผู้แสดงเป็นชาวบ้านโพนแพง หมู่ที่หกตำบลวังสิงห์อำเภอวานรนิวาสจำนวนห้าสิบคนนะครับ เดี๋ยวสักครู่หนึ่งจะได้นำเรียนประวัติความเป็นมาของชุดการแสดงให้ท่านได้ทราบไปพร้อมๆกันครับ
เราเราต้องให้ให้รางวัลให้พลังงาน นักแสดงด้วยนะคะ นักแสดงให้พลังงานเรามากเลย ขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้นักแสดงค่ะ พลังงานล้นเหลือมาก
เราก็มาลุ้นกันว่าจะว่าวว่าวถึงพระธาตุเชิงชุ หรือไม่นะฮะ เป็นกำลังใจให้นะครับ นี่เป็นวิถีชีวิตนะครับ ของพี่น้องชาวโย้ยบ้านโพนแพง โดยมีกระต่ายขยำช่วงนี้ก็ใกล้จะเกี่ยวข้าวแล้ว ก็จะมีรวงข้าว มีการตีข้าวหรือภาคอีสานเรียกว่าฟาดข้าวนะครับเนี่ยเห็นไหม ฟาดข้าวมีกระต่ายมีขยำแย่ไข่มดแดง มียกยอหรือสนุกภาษาอีสานเรียกยกยอว่ากระดุกหรือสนุกนะครับ มาจำลองวิถีชีวิต ต่อมาก็จะเป็นการแสดงกลองเลงนะครับ ซึ่ง ความเป็นมาของการแสดงกลองเลงพอสังเกต ก็จะมีความเป็นมาดังต่อไปนี้นะฮะ ตั้งแต่พี่น้องบ้านโพนแพงนะครับซึ่งย้ายมาจากบ้านชาติ แล้วมาตั้งถิ่นฐานอยู่บ้านโพนแพงเมื่อปี สองพันสี่ร้อยเจ็ด สองพันสี่ร้อยเจ็ด เนี่ย ร้อยกว่าปีมาแล้วนะครับ ในประเพณีของชาวอีสานจะมีงานบุญเดือนสาม บุญข้าวจีเดือนสี่บุญพเวทอ่าเราเรียกว่าเดือน
Of all the people involved, and the artists spent like three to four months in order to uh, create these beautiful castles. And Wat Suwannin Jindaram community is one of the leading communities in preserving this beautiful tradition.
ขอบคุณ ญาติธรรมทุกท่านของวัดสวัสดิจินดารามขอบคุณโรงแรมฮักสกล ฮักสกลนครร่วมสนับสนุน ขบวนแห่ปราสาทผึ้งของวัดสวัสดิจินดาราม และคุณยายครับคุณยายของผมเนี่ยอายุแปดสิบนั่งรถวีลแชร์ก็ยังจะมีส่วนร่วมในบุญกุศลครั้งนี้นะครับขออาสาเป็นผู้เชิญ เขาเรียกว่า ไปบูชาองค์พระธาตุเชิงชุมนะครับมีเขาเรียกว่า ขันโตกนะครับมีพานบายสี เล็กๆนะครับรวมทั้งปราสาทผึ้ง โบราณเล็กๆด้วยนะครับเพื่อนำไปถวายเป็น พุทธบูชาแด่องค์พระธาตุเชิงชุมในโอกาสที่สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเสด็จจากดาวดึงส์ลงมาโปรด มนุษยชาติในพื้นโลกแห่งนี้นะครับในช่วงเทศกาลภาวนาออกพรรษา ของทุกๆปีครับ ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับเบื้องหน้าประรำพิธีปีนี้ ทางท่านนายกโกมุตทีฆธนานนท์ บอกว่า ได้ขยาย ประรำพิธี ในบริเวณประกอบพิธีเปิดขึ้นจากปีที่แล้วเพิ่มจำนวนขึ้นนะครับแต่ก็ยังไม่เพียงพอกับความต้องการเข้าร่วมชมขบวนแห่ปราสาทผึ้ง ของท่านผู้มีเกียรติที่เดินทางมาเมื่อสักครู่ได้เห็นท่านรองบริหารโรงพยาบาลสกลนคร ซึ่งย้ายมาจากโรงพยาบาลสระแก้วนะครับปั่นจักรยานมาจากสระแก้วเพิ่งถึงสกลนคร ท่านรองศักดิ์ชัยจาธิบายและต้อนรับคณะโรงพยาบาลสระแก้วด้วยนะครับ
กินโปรตีนวันละกี่ช้อนคะ กินโปรตีนวันละกี่กระปุกคะ เนี่ยอย่างเงี้ยแค่ไม่เอาไม่เอากล้ามโตๆไปอย่างแบกอย่างนี้
ว่าที่หลวงแม่ไหน
<laughs>
ว่าแต่อวกาศว่าแต่หลวงแม่ไร จะผ่านก็จะเอาไป
ขบวน ที่สอง ค่อยๆเคลื่อนผ่าน ประรำพิธีนะครับตามมาด้วยเสียงแว่วๆเชื่อยเจ้ามาจากขบวนที่สาม ซึ่งเป็นขบวนกลุ่มชุมชนวัดป่าสุทธาวาสหนึ่ง
น่ารักอยู่นะ
ร่วมกับ
ยิ้มให้เขาสิเขาจะยิ้มให้เราไหม
โรงเรียนท่านารายวิทยานะครับ
เอาน้องกูเดโดนแอมโมเนียแล้ว น้องอยู่บนโรงเรียนน้องโดนแอมโมเนีย
เป็นดนตรีสดครับ เป็นดนตรีสดจากโรงเรียนท่านารายวิทยาซึ่งถือเป็นหนึ่งใน โรงเรียนที่ มีการส่งเสริม
And including the various ethnic groups, which is um, stated here that six ethnic groups of Sakonnakhon as well. And uh, all of these are performed and interpreted by the dance by uh, Thanara Witthaya students. So they're trying to make it contemporary, to modernize it, and it's so admirable and very nice to see all the younger Taking part of this beautiful festival everyone. ขอเสียงปรบมือให้กับนักแสดงอีกครั้งหนึ่งได้ไหมคะ น่าชื่นชมมาก
ซึ่งการแสดงข้านาราลำเพลินเชิญชมเมืองสกลนครหรือเชิญเที่ยวเมืองสกลนครนั้น เป็นการแสดงที่สื่อถึงเอกลักษณ์ของจังหวัดสกลนคร ซึ่งสกลนครก็จะประกอบไปด้วยเทือกเขาภูพาน
ค่ะ
นะครับด้านทิศตะวันตกและก็ภูเขาพานด้านทิศตะวันออก ซึ่งมีตำนานของผาแดงนางไอ่เป็นเรื่องเล่าและสืบต่อกันมาจนถึงปัจจุบัน มีเรื่องเล่าของผ้าย้อมคราม ซึ่งเป็น มรดกทางวัฒนธรรมที่ทรงคุณค่าของสกลนคร ซึ่งเราได้จดทะเบียน จี ไอ ไปแล้วนะครับ เป็นบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ว่าสกลนครเป็นแหล่ง แห่งผ้าย้อมคราม นะครับประเพณีแห่ปราสาทผึ้ง ได้สื่อออกมาผ่านการแสดงชุดนี้ โดยนักเรียนของ ของโรงเรียนท่านารายวิทยา สกลนครก็จะมีสิ่งสำคัญ ที่เป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจของชาวสกลนครนั่นคือองค์พระธาตุเชิงชุม หลายคนคงแปลกใจนะครับ สกลนครก็มีพระธาตุ นั่นก็คือ พระบรมธาตุเชิงชุม จุด ยึดเหนี่ยวจิตใจของพี่น้องชาวสกลนคร และเป็นโบราณของโลก ซึ่งเป็นเรื่องราวที่เป็นตำนานเป็นความภาคภูมิใจ ความร่วมเกียรติของชาวสกลนครภาคสกลนคร พระบารมีของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว นะครับรวมถึงเราจะสื่อถึงวัฒนธรรมดั้งเดิมของสกลนครเพื่อเป็นมรดกโลก โดยความสนุกสนาน โดยนักเรียนจากโรงเรียนท่านาราย วิทยา โดยผู้ ผู้การแสดงโรงเรียนท่านาราย ได้ให้ความร่วมสมัย ก็คือมีการนำเอา ของสมัยใหม่ มาผสมผสานวัฒนธรรมดั้งเดิมผ่านเครื่องแต่งกายที่เราได้เห็นเป็นหมอลำ ซึ่งเป็นกระแสยอดฮิตอยู่ในขณะนี้ ต้องพักสายตาของท่านนะครับ ก็จะมีพิณแคนโบราณกลองยาวกลองธรรมดาพิณเบสปี่ผู้ไทยฉิ่งชา ประกอบการแสดงนะครับ และก็ตามมาด้วย ขบวนปราสาทผึ้งโบราณซึ่งเคลื่อนขบวน เข้ามายังมณฑลพิธี ซึ่งถ้าท่านสังเกตก็จะเห็นผู้แสดงแบ่งออกเป็นแถวตอนหกแถวนะครับในช่วงแรก จากนั้นสักครู่หนึ่งก็จะปรับมาเป็นสามแถวตามแล้วลงหน้าเบรก
ละจัง ว่าเปิดผากา
แล้วก็ปรับมาเป็นหกแถวอีกครั้งจนจบการแสดงนะครับ
ละจังว่าเปิดผากา
ก็จะมีการเดินไปเรื่อยๆ ไม่มีการหยุดรำนะครับ
แจ้
จนกว่าจะถึงที่หมาย
งสว่า ง
คือวัดพระธาตุเชิงชุมวรวิหารครับ
ทางสิเด หมอลำแพนหมอแคน ให้นั่งฟังเด
และปีนี้ครับท่านผู้มีเกียรติครับ ถ้าท่านใดยัง ต้องการที่จะบันทึกภาพร่วมกับปราสาทผึ้งโบราณและปราสาทผึ้งประยุกต์ ปีนี้ทางท่านนายก Mos Peerawat Channel บอกว่า เมื่อนำปราสาทผึ้งอัญเชิญปราสาทผึ้งไปถวายพระธาตุเชิงชุมเสร็จแล้ว เราจะมีจุด แสดงปราสาทผึ้งรอบองค์พระธาตุเชิงชุม มีการประดับไฟแสงสีเสียงท่านสามารถไปบันทึกภาพพร้อมทั้งนมัสการพระธาตุเชิงชุมได้ตลอดทั้งคืนนะครับจนถึงพรุ่งนี้เช้ามีพิธีทำบุญตักบาตรที่วัดพระธาตุเชิงชุมก็จะยังอยู่ครับ
So they probably wonder where the destination of the whole procession is, right? So all the processions will end at the temple of Phra That Cheong Chum, and after the ceremony of offering the castles to the God of Buddha,
สกลละไม่ไกลไม่ไกล
you are able to uh, see all the beauty of the castles, both the
แค่ แค่ไป ใจแล้วแสนโอหาสู้กัน
modernized one
หัวใจอาปากในป่า
and the traditional one,
ทำตอนไหน
around
ชวน
the
ชวน มาเที่ยวสกล
of Phra That Cheong Chum until the next morning.
กับพี่แล้ว ไอ รับรองว่าคงถูกใจ
ครับท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับด้านหน้าประรำพิธีองค์ฐานบริเวณด้านหน้าผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนครจะเป็นปราสาทผึ้งโบราณซึ่งจัดทำโดยวัดป่าสุทธาวาส
รับรองว่าคงถูกใจเป็นเมืองยิ่งใหญ่ของภาคอีสา น โอ้ยพ่อนายพ่อข้าแดงเสียงถึงออกนา
ต้องขอบคุณพระเดชพระคุณท่านเจ้าอาวาสนะครับพระวิสุทธินายก
พ่อข้าแดงเสียงถึงออกนาคือจะโคกเสียงฟ้าสถานอยู่ลำลม
เจ้าอาวาสวัด ป่าสุทธาวาสและ
ยอก่อนกงตะกอนเตาสวรรค์ที่จะมาชมของดีสกลงดงาม
คณะช่างทุกท่านนะครับ ซึ่งลักษณะเด่นของปราสาทผึ้งโบราณของวัดป่าสุทธาวาสนั้น
หอมไปน้ำพังทับงาม
จะเป็นปราสาทผึ้งโบราณร่วมสมัย
น้ำตะเวนตกฟ้าฟ้าเที่ยวชม
แบบทรงจตุรมุข
ทั่วดอกโลกสงสาร
ซึ่งมี ประวัติการ
ที่ผู้ใดแต่ที่
ทำปราสาทผึ้งของชุมชนวัดป่าสุทธาวาส
เจ้า ชวนตัวเจ้ามาลองเที่ยวที่ท่านผู้นี้มาฝาก
มีความเชื่อที่เกี่ยวข้องกับการสร้างปราสาทผึ้ง
นาการสิลองฟัง
ว่าเป็นประเพณีที่ดีงาม
เลาะเลียบใจตามฟังตามยานตำนานพาเทไทยลำน้ำเมือง
ในฮีตเดือนสิบเอ็ด นะครับซึ่งการแห่ปราสาทผึ้งนั้น
เมืองสัจจาแดนประดับสองมาสะกอนพี่น้องอยู่
มีความเชื่อว่าจะเป็น พุทธบูชาในองค์พระธาตุเชิงชุมและก็สื่อไปถึงสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นตำนานของการทำปราสาทผึ้งซึ่งมาจากคติความเชื่อที่ว่า เป็นการทำบุญเพื่อให้ได้ไปเกิดในภพหน้า เป็นการไปเกิดบนสวรรค์นะครับก็จะมีปราสาทผึ้งสวยงามแวดล้อมด้วยนางฟ้าข้าทาสบริวารหรือถ้าเกิดใหม่ในเมืองมนุษย์ก็จะมีแต่ความมั่ง สินค้าโอท็อป ของพี่น้องชาวเต่างอยผลิตภัณฑ์ดอยคำนะครับ มาร่วมขบวนแห่ด้วยเช่นกัน ซึ่งเหมือนกับเราที่ทราบกันดีนะครับว่าพี่น้องชาวอีสาน หรือคนอีสานเนี่ยจะมีวิถีชีวิตที่เรียบง่าย เพราะฉะนั้นเราจะเห็นจาก อดีตเนี่ยบรรพบุรุษของพวกเราชาวอีสาน มักจะประดิษฐ์เครื่องมือเครื่องใช้ ขึ้นจากภูมิปัญญาท้องถิ่นที่สะท้อนให้เห็นถึงการดำรงชีวิต ในสมัยนั้นได้เป็นอย่างดี เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ฮะก็เลยทำให้คนอีสานเนี่ย มีวัฒนธรรมประเพณีที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะ และยังเป็นมรดกตกทอดสืบมาจนถึงปัจจุบัน นะฮะ เนี่ยขบวนต่อไปก็จะเป็นขบวนวิถีชีวิต
ค่ะ ขบวนนี้น่าจะเป็นเซิ้งผีหมอใช่ไหมคะ
ฟ้อนผีหมอครับเป็นการแสดงฟ้อนผีหมอซึ่งเป็นความเชื่อ เป็นความเชื่อว่า เอ่อเป็นพิธีกรรมที่เกี่ยวกับความเชื่อของคนไทยในภาคอีสาน
ดูลูกประคบสมุนไพร อยู่บนรถข้างหน้า ใช่ไหม ลูกประคบ
ลำดับต่อไปจะเป็นขบวนที่ห้า